ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Game กับเพื่อน วันนี้แขกรับเชิญของเรา มีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อเคนครับ
ชื่อเคนครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น Game กับเพื่อนแบบมันๆแบบปั่นๆกันนะครับผมแล้ววันนี้เกมที่พี่เคนเลือกมาสามเกมมีเกมอะไรบ้างครับผม เกมแรก
มี Naraka พาโว ฟีฟ่า
ฟีฟ่าแล้วเกมที่พี่เคนเลือกมาเล่นกับเราในวันนี้คือ
เกมสุดล็อก Naraka ของเรานั่นเอง
นารากะโอเคครับผม เกม Naraka พี่เคนช่วยเล่าสักหน่อยว่าเกม Naraka มันเป็นเกมแบบเกี่ยวกับอะไรจุดประสงค์ของเกม
มันเป็นเกม Battle Royale ที่อืมหาที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
เอ่อมันใช้ทั้ง skill
อ่าฮะ
play หลายๆอย่าง
หลายๆอย่างอ่าฮะ
บวกกับเอ่อเหลี่ยมอันเล็กน้อย
เหลี่ยมเล็กน้อยเล็กน้อยด้วยเหรอครับเหลี่ยมนี่คือแบบ
ใช่
ประประมาณไหนครับผมเหลี่ยมเหลี่ยม
เหลี่ยมจะลาดกันก็ต้องใช้เหลี่ยมฮะ
อ่า
หรือจะคิวหรือว่าอะไรก็ต้องมีเหลี่ยมกันบ้าง
อ่า เอา
เน้นเน้นจุดเด่น
จุดเด่นได้แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมี challenge ให้พี่เคนทำกันด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเราไป warm ในเกมแรกกันก่อนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วเดี๋ยวไป warm เกมแรกกันก่อนอ๋อแต่ก่อนเริ่มเกมอย่าลืมหยิบน้ำหยิบขนมมาดูพวกเรากันด้วยนะครับแบบเกมมันนานเกมมันอาจจะนานสักหน่อยครับกินขนมไปดูพวกเราไปชิวๆ
อุ๊ยอะไรเฮ้ย
Moonbane favors me.
ที่เกาะฟ้า
Stop traipsing and pick up your weapon.
ก่อนดูไหม
โอ้โหโดนเฉย
I'm one step ahead of you.
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่
เกาะเนยยา
ถ้ามีครั้งที่สองนะ ครับมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้
ได้คุณได้ไปสวรรค์
ถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
แล้วมาจังหวะนี้ดาวพูดออกมาแล้ว
Nice.
I'm one step ahead of you.
ขออนุญาตรัดแบบสวยๆงามๆอุ๊ยพลาด
นี่
I'm one
ได้ ครับ
จบ วันนี้ง่ายไปอ่ะ ไปอออินก่อนนะ
ครับได้ครับ ทีเดียว
เฮ้ยไม่โดนแน่
ทีเดียวครับ
อุ้ยอ้าวแล้วมันเป็นทีท้ายได้เลยนะไม่เลย เฮ้ยช้าไปเหรอ
Dragonless. The night
อยู่คืนก่อน
Enemies
อันแน่
I.
ตี ไม่คนนะ อุ้ย
I seeks blood. Seeing you scurry about brings me joy.
ตัด
คอมโบคอมโบคอมโบแบบเต็มเต็ม
I'm one step ahead of you. I seek blood.
อันแน่
Seeing you scurry about
ไวเปอร์ทำไรอ่ะ
joy.
นายจะเข้ามาร้านเราเหรอ หมดได้เด้อนี่
Kindness will not go unnoticed. Who's next?
นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
I
เงี้ย
blood.
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรัวรัวรัว
เอา
Seeing you
ตัดตัด
อย่า บอกนะ
scurry about
ว่า
ตัดตัดตัด
brings me joy.
โอ้ยทุกคนไม่ได้เล่น
Your kindness will not go unnoticed.
ของเราช้า ขึ้นได้
That is futile.
ขอปั๊มทีนึง ปั๊มทีเดียวเปลี่ยนเกมเลย
Who's next?
ได้หนึ่งครับ ได้สองครับ ก็อยู่ในคุกอะ
เอ้
ไม่เจอ
น้องตัวเมื่อกี้มันจะตายแล้วนะ
ได้มันจะอ้อนเห็นอยู่แล้ว
อืมจบ
นี่คือเกมวอล
บอกบอก บอกแบบชิว
ก็เล่นไปมั่วๆเกมวอล
ๆพี่ พี่ก็เล่นไม่ค่อยเป็น มั่วๆเหมือนกัน
พยายามจะกวนอีกนิดนึงสุ่มกันเลยว่าจะได้อะไร
เฮ
challenge ของพี่เคนคือ
้ย
ต้องล่า
เฮ้ยโอเค
โอเค
น่าจะก่อนค่ะ
ถือ ล่าสัตว์ก่อนฆ่าคน ถ้าสมมุติเราเจอคนก่อนแล้วเราไม่เจอสัตว์ต้องทำไง ต้องหนีไปตีสัตว์ก่อนแล้วค่อยตีคน ยากระดับหนึ่ง โอเคไป
<chuckles>
เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลย
ไหนมีสัตว์หรือเปล่า
เอ
<chuckles>
เกิดมาจะเจอเลยหรือเปล่าครับ
ส่วนมากก็ตามหาคนกันแต่เรา
ต้องล่าสัตว์
ตามหาสัตว์
Hello?
มีด้วยเหรอจำได้ว่ามีอ่ะแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหน
มีคนครับ ผมมีคนครับผม
วิ่งดีครับรออะไรครับ จังหวะเดียวจังหวะนี้ นี่จะเจอสัตว์ที่จะเป็นโคตรลัคกี้เลย
ว่าผมจะเอาใจช่วยแล้วกัน
กูยังไม่ตาย
อืม
ตามแล้วแบบเจอจริงหรือเปล่า
รออีกทีนี้ <chuckles> เฮ้ย <chuckles> แล้วสัตว์เกิดตรงไหนก็ไม่รู้ด้วยเนี่ยปัญหาใหญ่ นี่มันทำอะไรกัน
อ่า ต้องเจอแล้ว เจอแล้วเจอคนเออโดนตีโดน
That is futile.
หนี หนีให้ไวหนี หนีไปหนีไป
Pick up your weapon.
หนี
ทางไหนครับไปทางไหน
หนีให้ไว Running running ไปทางเนี้ยเอาอะ <chuckles> หนี
แกไม่รอดแน่
That is futile.
ไม่รอดแน่ ผมไม่รอดแล้ว
เฮ้ยโดนแล้ว มันอยู่หน้าเหนีย
แล้วผมเดินมาช่วยคุณแล้ว
เฮ้ย
Is strange to feel.
นั่นน่ะนั่นน่ะนะ
อุ้ย เหมือนผมจะเจออะไรไม่รู้
เฮ้ยเจอแล้วนี่
ไหน
มานี่มานี่มานี่
ไหนเอ่ย
เดี๋ยวไปมันมันจะมุดดินหนีเปล่าวะ <chuckles>
แถวนี้เยอะ
แทบแทบแทบจะขุดตามเลยนะถ้ามุดดินหนีอ่ะ
<laughs>
<chuckles> นี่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 มาดูมาดู นี่นี่นี่
โอเค
นี่ เอ้
ไปครับผม
เออ อู้ ไปลุย
หลังมาเลย
จังหวะนี้
เนี่ยผมแถมให้ตัว ให้ข้างหน้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคนมาแล้ว
Wait and pick up your weapon.
ตัว อ่า
ที่ใครตีลงเอาเอาไปไปไปเอาคืนเลยไหมเมื่อกี้พวกเมื่อกี้
I sees blood. To battle.
อืมหลบได้ไง
ไม่โดนได้ไง
And just remember,
ฮะไม่โดน
no good deed goes unpunished.
ไม่โดนได้ไงครับ
เอฟไม่โดนเฉย
ไอ้กี่ตัวเนี่ย
ไปเราไปไล่ล่าไอ้ตัวเมื่อกี้ดีกว่า
ใจเย็นครับ
เฮ้ยเปิดไอ้นี่ไหม ไอ้เกาะแดงอ่ะ เอาปะ
ครับ
ลุยดิวะใช่ไหมเกาะแดงอ่ะ ใช่ดูพี่บอก ได้ปะ
เริ่มถูกอันหรือเปล่า
ถูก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 
ดีอยู่ไหม เอาตาย
น้องโดนปืนนี่แน่ดิ อุ้ย
How about I take that
เขาส่ง ของไปแล้วนะครับ
คนแพ้ไม่ใช่แย่แน่นอนอุ้ยเฮ้ยมันเห็นไอ้อย่าบอดตายเรื่องแบบเนี้ย อุ้ยหลอด ไม่มีไอ้เนี่ยอ๋อว่าทำไมเดือด
อะไร
พี่ตายเลยได้ปะ เนาะพี่ลืมบอกไปว่าถ้าน้องรีบตายพี่ไม่มีไฟเกิด อุ้ยลั่น อุ้ยไม่โดนได้ไง
Beauty under fire. I can't use this.
ตัวรอดยังไงจังหวะนี้
Time to be dark. The twisting time.
I've cut off your way out.
<chuckles> โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย <chuckles>
เอ
อ่าตายแล้ว อือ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  ถือ quest ผ่านไหม
โอเค
แบบนี้
quest ผ่านครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Naraka ของวันนี้ challenge สรุปว่ารอดนะครับ
<chuckles>
ใช่
รอดแต่ก็ตายอยู่ดี
ถามพี่เคนนิดนึง วันนี้ Naraka ให้กี่คะแนนครับผมสำหรับเกมนี้ เต็มสิบ ภาพรวมของเกม Naraka พี่เคนให้เท่าไหร่ครับผม
อ่าสิบนะ ผมว่ามันได้ภาพสวยได้แบบว่า การเล่นหลายๆอย่างที่ดีมาก
ครับผมแล้วเวอร์ชั่นที่โดน challenge วันนี้เป็นไงบ้างครับผมให้คะแนนเท่าไหร่
ๆโอเคผมว่าโอเคผมว่าผมรอดตายอ่ะ
อ่า
ถ้าคนภาคหน้าผมไม่รู้แต่ผมรอดตายแล้ววันนี้
โอเคครับผมแล้ว challenge อันนี้แบบยากไปหรือเปล่าหรือว่ากวนใจพี่เคนหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้โดนไล่ด้วยกว่าจะไปเจอสัตว์
ไม่
ตัวแรก
เอ้ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามัน มันทำให้หาของยากไปหน่อย
อ่าอ่า
แบบแบบ แบบมันขัดกันอ่ะ มันขัดใจนิดนึง มันแบบ แหมเราก็ตีไม่ได้อะนะ
ใช
ถ้าเราตีได้มันก็แบบจบไปแล้ว
่ ก็ สุดท้ายนี้พี่เคน มีผลงานจะฝากหรือเปล่าครับหรือไอจีอะไรก็ได้ครับผม
ติดตามเฟซก็ได้ครับ K E I V แล้วก็เว้น อ่า N A
สุดท้ายสำหรับวันนี้ถ้าใครอยากเห็นเพื่อนคนไหนโดนปั่นหรือโดน challenge ในช่องเราอีกก็ฝากกดไลค์กดติดตามรายการ Game กับเพื่อนไปด้วยนะสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ